Yeah
โอเค เริ่มครับ
โอเคเข้าเรื่องเลยไม่ไม่อยากเปลืองเวลา
ครับผม
โอเคเอากระเป๋า อันนั้นให้ดู
กระเป๋าพิชแบนไม่ไม่เอาดีกว่าครับดูดูรูปดีกว่า
ว่าไม่เอา โอเคโอเค
ดูรูปดีกว่า กระเป๋าค่อนข้างโทรม
คือ เราเราจะคนที่เข้ามาแรกๆเดี๋ยวเรา เฮ้ยมันบอกว่า connection ไม่ stable แต่ไม่เป็นไรโอเคคนที่ได้เข้ามาแรกๆเดี๋ยวก็รู้ว่า เราจะแจกกระเป๋าอะไร
กระเป๋า นี่ครับ โอ้ยพี่ชอนมามองไม่เห็นนะ
ใช่ใช่ให้มัน
ให้ทวีปเอาไปคอมเมนต์ไหมครับ
เนอะเห็นแล้วเห็นแล้วโอเคเดี๋ยวจะแจกอันนี้ใช่ไหม
เลื่อน
ตุ อันเล็กเลื่อน ด้านไหน
ทั้งทั้งทั้งอันยาวทั้งอันเลื่อนเลื่อนด้านไหนไม่รู้เหมือนกันครับ
อ๋อโอเคโอเคอันยาวใช่ไหม
อ่าได้ได้ด้านนั้นครับโอเค ใช่ใช่
โอเค
มีสีตามนี้นะครับ
โอเคดีจัง
อ่าใช่ใช่ใช่
โอเคคนแรกๆจะจะมีสิทธิ์คนอื่นรู้ว่าเรากำลังจะแจกอะไร
อย่าง สีละใบสีละใบ
โอเค
สีละใบทั้งหมดทั้งหมดกี่สีนะครับหนึ่งสองสามสี่สีครับ
ดี อ่าโอเค แล้วก็กระเป๋าอันนี้มันก็มีเรื่องราว
คือ ครับกระเป๋าอันนี้คือเป็นกระเป๋าที่ชื่อว่า
โอเค
Peach Band คือผมทำขึ้นมาจาก
อืม
story เรื่องที่ว่า
อ่า
ไอหลักการแห่งความมั่งคั่งที่เขาว่าใช้กระเป๋าตังค์ทรงยาวแล้วทำให้เราดูแลเงินอย่างดีแล้วมันจะดึงดูดเงินเข้ามาครับ
อ่า
แล้วคำว่า Peach Band เนี่ย P I C H
ครับ
ผมเอาคำมาผสมกันคือคำว่า rich
อ๋อ
แล้วผมตัดตัว R ออกไปแล้วเอาชื่อผมปั๊มตัว P ไปใส่แทนมันก็เลยเป็นที่มาของคำว่า
อ๋อ
Peach Band
Peach Band
ใช่แล้วผมก็ขายกระเป๋าเนี้ยด้วย story ด้วยคอนเทนต์
อ่าฮะ
ก็คือผมปูเรื่องว่าเฮ้ยเราควรเก็บตังค์อย่างนี้เราควรใช้ตังค์อย่างนี้นะแล้วเรามันจะดึงดูดตังค์แล้วมันอาจจะทำให้เรามั่งคั่งขึ้น
อ่าฮะ อ่า โอเค
จริงๆมันคือผมว่ามันเป็นการเล่นกิมมิคมากกว่า
อืมอืมอืม
เล่นให้เรารู้สึกแบบว่า ตังค์มีคุณค่า
ใช่ใช่
ตังค์มีคุณค่าเราต้องดูแลตังค์ให้ดีแล้วเราก็จะเห็นตังค์ทุกบาททุกสตางค์มีคุณค่าขึ้นมา
อ๋อ ดีดี
ครับ
เราเราไม่พับมันใช่ไหมมันจะเป็นกระเป๋าที่ยาว
ใช่เป็นทรงยาว
โอเคมันก็จะสวยตลอดเวลาเออ
ใช่ครับใช่ใช่
มันมันเป็นเรื่องราวที่ เหมือนเราก็คุยกันกับทวีปว่าแบบเรื่องราวมันทำให้คนซื้อของได้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ก็มันก็เป็นเอ่อกลยุทธ์ในในการขายของอีกนะอีกอันหนึ่งก็คือ
ใช่ครับ
สร้างเรื่องราวให้อ่า ให้ของเราใช่ไหม
ใช่ให้คนมาติดตามแล้วสนใจของก่อนแล้วพอมันมีคนสนใจพอประมาณผมค่อยเปิดขาย
อืม
ผมจะปูเรื่องนี้มาประมาณเดือนกว่าๆเดือนกว่าๆถึงสองเดือนนะครับแล้วพอเปิดขายวันแรกอะล็อตแรกก็คือร้อยใบหมดเกลี้ยงเลย
ครับ อืมอืม ว้าว
แล้วก็แล้วแล้วผมก็ไม่ทำอีกเลย
ว้าว ร้อยใบเกลี้ยงวันแรกขายหมดเพราะว่าสร้างเรื่องราวอันนี้
<laughs> ใช่ใช่ใช่ ครับครับ
โอเค เดี๋ยว
ร้อยใบ
มันมันมันช้าอยู่ไหม มันแบบ
ลอสไหมทวีปครับ เดี๋ยว
มันเป็นยังไง
ขอเช็คหน้าเพจแป๊บนึงนะครับว่ามัน
เออมันอยู่มันอยู่โอเคได้อยู่ได้อยู่ โอเค What else can we talk about? โอเค เดี๋ยวมันมันเดี๋ยวต้องปิดเสียงนะ โอเคก็ เรื่องราวที่เราสร้างขึ้นมาแล้วมันมันเป็นอีกอีกวิธีที่จะขายของใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าถ้าเราถ้าเรามองว่ามันพลังของเรื่องราวมัน มันแข็งแรงมากแค่ไหน
ครับ
เราก็ดูแบบเรื่องของ อะไรนะศาสนา
อ่าใช่ครับ
ในในในไบเบิลเขาเรียกยังไงในภาษาไทย
ไบเบิลศาสนาคริสต์
ใช่ใช่ศาสนาคริสต์หรือว่าศาสนาพุทธก็ได้หรือว่าอันไหนก็ได้ทุกอย่างมันจะมีเรื่องราวที่คนจะติดใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็มันก็จะมีโลโก้ของของคริสต์มันก็จะเป็น
กางเขน
ใช่ใช่ไหม
ครับผม
แล้วอ่ะ
พุทธ
ปั๊มก็เป็นคนที่ชอบอ่าน
ใช่ส่วนใหญ่ปั๊มจะชอบอ่านหนังสือ
เกี่ยวกับหนัง ชอบอ่านหนังสือที่มีประวัติด้วยใช่ไหมเคยเคยอ่าน
ใช่ครับ
ประมาณพวกศาสนาไหม
ถ้าอ่านเยอะๆจะเป็นฝั่งพุทธมากกว่า
อ๋อโอเคโอเค
เพราะว่าเคยศึกษาอันอื่นแค่แบบเหมือนกับเราศึกษาแค่แบบ แบบยังไงอะแบบผิวเผินนะครับ
อืมอืมอืม
แล้วเราก็ดูว่าอันไหนเราจะศึกษาต่อดีแล้วซึ่งผมคิดว่าศาสนาพุทธมันมันดูเป็นวิทยาศาสตร์มากที่สุด
อ่า อ่าอ่าไอน์สไตน์ก็พูดแบบนั้นเหมือนกันใช่
ก็เลย ใช่ครับก็เลยจะศึกษานี้เยอะกว่าอันอื่น
ปปั๊มปั๊มคิดยังไงเรื่องนี้คือมีคนส่งคำถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องไม่มีใครสนับสนุนเขาหรือว่าเชื่อมั่นในตัวเขา ชอนก็ยกเรื่องอันนี้ให้เขาฟังว่า มองคนที่อยู่ในศาสนาแบบพระเยซูหรือว่าพระพุทธเจ้าใช่ไหม
ครับ
ชอนบอกว่าตอนแรกไม่มีใครสนับสนุนเขาเลย
ครับ
ปกติคนจะไม่เห็นมุมมองอันนี้เลยนะปกติคนก็จะคิดว่าโอ้ถูกรักตลอดเวลา
ใช่ใช่
แต่ว่าตอนแรกคือเขาคิดไม่เหมือนคนอื่นเลย
ครับ
แล้วตอนแรกทุกคนจะเกลียดเขาพระเยซูทุกคนไม่มีใครเชื่อเขาก่อน
ครับ
แล้วเขาไปเรื่อยๆไม่มีใครเชื่อเขาก็พระพุทธเจ้าเหมือนกันก็ เขาเข้าไปในป่าใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ เข้าไปในกลุ่มแล้วกลุ่มอันนั้นก็ไม่ชอบเหมือนเขาเขาคิดว่ามันมากเกินไปเขาก็เลยออกจากกลุ่ม
ครับ ครับผม
สร้างวิธีคิดของเขาเขาก็เกลียดเขา
ครับ
เอ่อแล้วสุดท้ายทุกคนก็มารักเขา
ครับ
พอเขาทำต่อเนื่อง
ครับ
แล้วปั๊มปั๊มคิดยังไงกับเรื่องนี้
กับคนที่มาบอกว่าทำยังไงในเมื่อไม่มีใครเห็นด้วยกับเราเลยใช่ไหมครับ
อ่าอ่าอ่า
ก็คือผมคิดว่า ใครเห็นด้วยกับเราไม่สำคัญเท่ากับเราเชื่อมั่นในตัวเองหรือเปล่า
อืมอืมอืม
ถ้าเกิดว่าเราเชื่อมั่นว่าสิ่งนั้นน่ะมันถูกแล้วเราไม่ได้ไปทำร้ายใครหรือว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายฮะเราก็ไม่ต้องไปสนใจใครใช่ไหม
อ่า อืม อ่าอ่า
เพราะว่ามันเป็นคำพูดจากคนอื่นนะครับถ้าเกิดว่า อย่างปั๊มเองอ่ะ
ครับ
ปั๊มเรียนจบแค่มสาม
ครับ
แล้วก็ทำธุรกิจมาตั้งแต่อายุสิบเจ็ด
มสาม
มสาม
มสามมันเท่าไหร่
มสามตอนนั้นอายุสิบห้ามสามนี่เกรดเกรดเกรดเจ็ดมหนึ่ง
โอเคหยุดเรียนตอนอายุสิบห้า
ใช่ แล้วก็ทำเริ่มทำธุรกิจตอนสิบเจ็ดคือหยุดเรียน
แล้ว สิบเจ็ดโอเค
<laughs> ตอนนั้นเหตุผลไม่ได้ว่าจะออกมาทำธุรกิจแต่ว่าหยุดเรียนเพราะว่าเที่ยวเก่ง
อ่าอ่า อ๋อโอเคโอเค
เที่ยวเก่งแล้วก็ หลักๆเลยอ่ะคืออยากไว้ผมยาวแล้วโรงเรียนไทยบังคับให้ตัดผม
อ๋อโอเคโอเค
แล้ว ก็เลยลาออก
อ่าฮะ
ลาออกมาแล้วทีนี้ก็ใช้ชีวิตแบบเที่ยวอยู่สองปีอะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็เริ่มคิดได้ว่าเฮ้ยมันจะอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้ว
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าพ่อเองก็ เริ่มจะแบบตัดพ่อตัดลูกกันนะ
อ๋อ
อะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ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 
ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันต้องหาอะไรทำสักอย่าง ใช่ไหมผมก็เลยเริ่มทำธุรกิจแล้วตอนเริ่มทำเนี่ยทั้งเพื่อนหลายๆคนแล้วก็พ่อแม่หรือว่าญาติอะไรเงี้ยก็บอกว่าเฮ้ย
ครับครับ
เองทำไม่ได้หรอก เพราะว่าเองแค่เรียนเองยังเรียนไม่จบเลย
อืม
ใช่ไหมฮะอันนี้คือคนทุกคนไม่เชื่อผมไงแต่ผมรู้ว่าเฮ้ยผมมาเป็นยังไงผมทำได้ที่ผมที่ผมไม่ไปเรียนหรือว่าไม่ตั้งใจเรียนเพราะว่าผมไม่ชอบเฉยๆแต่ผมคิดว่าผมเชื่อตัวเองว่าถ้าผมจะทำอันเนี้ยถ้าผมทำเต็มที่มันต้องทำได้
ใช่ใช่ อืมอืมอืม อ่าอ่า อ่า อ่า เออแต่ว่าอยากจะบอกทุกคนก่อนตอนนี้ปั๊มมีบ้านของตัวเอง
บ้านอันนี้นิดหน่อยคือพ่อซื้อให้ครับ
โอเค
บ้านบ้านที่อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ไม่ไม่มีครับพ่อซื้อให้
อ๋อโอเคแต่มีรถซื้อรถเอง
มีอ่ามี
โอเคกลับมาแล้วกลับมาแล้วอันนี้ใช้
โอเคกลับมา
ซี จีที่นะโอเค
ครับ
ขัดข้องบ่อยมาก
มันมันอะไรนะ
เขาบอกว่าเครือข่ายสัญญาณไม่ดีเลยขัดข้องบ่อยมาก
เหรอ That's horrible
แต่อันนี้ดูได้ลื่นเลยนะ
มันดีเลย
อ๋อมันดีเลยปกติ
แป๊บหนึ่ง
เขาบอกสัญญาณไม่ค่อยดีเลยค่ะ
ต่อเลยครับ